ดวงดาวในเดือนกรกฎาคมนะคะถือว่ามีความผันผวนแตกต่างเชิงกำลังของดวงดาวนะคะโดยช่วงครึ่งเดือนแรกก็เกิดดาวคู่มิตรนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังมีการเกิดขึ้นของดาวคู่ศัตรูส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวสิงห์ไปอัปเดตกันได้ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า สิงหาถึง สิบสี่ กันยาหรือคำนวณแบบใดก็ตามและเป็นชาวสิงห์ก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องดวงชะตาการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะสำหรับในข้อที่หนึ่งนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกถือว่าดาวประจำตัวของชาวสิงห์นะคะยังคงเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะถือว่าช่วงนี้ทำอะไรก็มักจะมีเรื่องราวของโชคดีเกี่ยวข้องกับตัวตนนะบางทีเป็นเรื่องการใช้สติปัญญาความสามารถเอาชนะเหตุการณ์ต่างๆได้นะคะเป็นช่วงที่ชาวสิงห์ได้รับมอบหมายเชิงการงานนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะเป็นช่วงที่บางอย่างก็จบวาระนะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆได้โดยชาวสิงห์อาจจะมีความโดดเด่นเชิงสังคมนะคะเช่นช่วงนี้พบปะเจอคนมียศศักดิ์ตำแหน่งได้นะจากเรื่องความน่าเชื่อถือการติดต่อการงานนะคะ มีลักษณะการได้รับการคัดเลือกนะหรือบางอย่างที่เป็นเชิงการพิจารณาการประเมินต่างๆของชาวสิงห์นะคะถือว่าหากอยู่ในช่วงก่อนครึ่งเดือนแรกนะคะของกรกฎาคมยังมีโชคเกี่ยวข้องกับตัวตนนะก็คือมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะเป็นจังหวะที่ชาวสิงห์มีราชาโชคเกิดขึ้นกับตัวตนนะคือมักมีโชคดีที่มีมาเองนะคะไม่ว่าจะการรับมอบหมายงานที่สำคัญนะคะการเข้าสังคมที่น่าเชื่อถือหรือช่วงนี้มีโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกๆหลานๆบริวารเป็นข่าวดีเชิงบวกได้นะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะย้ายวันที่สองกรกฎาคมเป็นดาวการงานของชาวสิงห์ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีร่วมกับดาวมฤตยูนะคะถือว่าเป็นความเข้มแข็งมากขึ้นนะของกำลังดาวการงานนะถือว่าช่วงสองกรกฎาคมไปชาวสิงห์จะมีภารกิจบางอย่างนะคะที่อย่างที่บอกได้รับมอบหมายบ้างหรือไปเกี่ยวข้องจะเป็นเชิงสม่ำเสมอนะคะโดยอยู่ในช่วงสองกรกฎาคมไปการงานจะมีสภาวะรับผิดชอบบางอย่างที่ปลีกตัวยากนะคะการงานก่อเกิดความมั่นคงนะบางท่านจะหยิบจับทำสิ่งใดอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมแบบจริงจังมากขึ้นนะคะดาวศุกร์เป็นเรื่องเพื่อเรื่องสังคมนะช่วงนี้ก็มีแนวโน้มนะคะเกี่ยวข้องกับงานกลุ่มงานทีมการเข้างานประเภทสังคมอบรมสัมมนานะคะหรือว่าช่วงนี้การที่ดาวมฤตยูสัมพันธ์กับดาวศุกร์ก็ก่อเกิดงานแปลกๆขึ้นนะคะสิ่งที่ไม่เคยทำหรือว่าอะไรที่เป็นเชิงเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีความทันสมัยศิลปะการออกแบบสร้างสรรค์นะคะหรือแม้แต่เรื่องของ การเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้สำหรับชาวสิงห์นะคะช่วงนี้ถือว่าดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะนะคะและดาวศุกร์มีกำลังเป็นเกษตรอย่างไรก็ตามดาวเสาร์นะคะและดาวราหูสัมพันธ์กับตัวตนและเรื่องเงินนะทำให้ชาวสิงห์ก็จะมีสภาวะเหนื่อยๆนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องคนรอบตัวบ้างเรื่องเงินทอง ผลประโยชน์บ้างนะซึ่งก็จะปะปนอยู่นะคะอย่างไรก็ตามช่วงนี้ดาวประจำตัวค่อนข้างได้มาตรฐานโชคดีนะก็ทำให้ชาวสิงห์แคล้วคลาดปลอดภัยเอาตัวรอดจากเรื่องราวต่างๆได้นะคะสำหรับในข้อที่สองนะคะเป็นช่วงที่ดาวคู่ธาตุลมเกิดขึ้นกับตัวตนนะเนื่องจากดาวอังคารทับลัคนานะคะทำให้เดินทางบ่อยได้ไม่ว่าจะมีภารกิจหยิบจับทำหลายสิ่งออกเรี่ยวออกแรงนะคะบางอย่างไม่มีใครทำก็เป็นชาวสิงห์ที่ต้องรับผิดชอบการเดินทางมีมากขึ้นช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นปุบปับฉับพลันรีบด่วนนะคะเป็นเชิงระยะสั้นก็ได้หรือบางท่านก็คือเดินทางไกลเรียกว่าอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะเนื่องจากความเป็นธาตุลมส่งผลให้ชาวสิงห์ช่วงนี้ก็เกิดพลังงานบางอย่างนะคะที่ทำให้ต้องลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งจริงจังมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ดาวราหูกับดาวอังคารนะคะก่อเกิดเชิงการคบหาในช่วงนี้หากรู้จักใครนะคะมีการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วได้เรียกว่าหากเจอคนถูกใจก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์แบบก้าวกระโดดนะคะในขณะเดียวกันอาจก่อเกิดเชิงคู่กรณีคู่ศัตรูที่เด่นชัดขึ้นในช่วงนี้ได้เช่นกันนะเรียกว่ามันเป็น ความหมายเชิงคู่กรณีคู่สัญญาต่างๆนะคะหากเจอเจอคนเกื้อหนุนนะคะช่วงนี้ก็จะเกื้อกันได้มากและหากเป็นศัตรูหรือเกิดคู่แข่งอุปสรรคกับใครช่วงนี้นะคะมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงชัดเจนมากขึ้นนะเช่นการก่อเกิดกระตุ้นคู่กรณีนะคะอยู่ๆก็มีคนขัดขวางเชิงการงานก็จะเด่นชัดขึ้นด้วยเช่นกันดังนั้นช่วงนี้อยู่กับการวางตัวอยู่กับเรื่องการคบหาของชาวสิงห์เรื่องนึงนะคะก็คือเรื่องเงินนะดาวพุธก็คือดาวรับผลนะคะไปอยู่ในภพเรือนวินาศดังนั้นเงินแปลกๆก็มีเข้ามาเช่นบางอย่างไม่คาดหวังนะคะไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้มาในขณะที่บางอย่างที่รอคอยหรือ หวังว่าคนจะเห็นความสามารถความสำคัญจะต้องให้เราในจุดนั้นจุดนี้ก็กลับไม่ได้นะเรียกว่ามันเป็นความผันผวนนะคะทำให้ช่วงนี้ชาวสิงห์นะทำใจให้ว่างๆไว้อะไรที่เป็นเชิงผลงานก็ทำให้เต็มที่บางทีเรื่องลาภผลการเงินมาในรูปแบบทางอ้อมนะคะโชคลาภทางการเงินนะคะเกี่ยวข้องกับระยะทางนะเช่นทางไกลนะคะการทำงานในรูปแบบเบื้องหลังที่ปรึกษานะคะหรือติดต่อเชิงลับต่างๆเรียกว่าจะมีลักษณะการเงินผลประโยชน์เชิงนี้ที่โดดเด่นนะคะสำหรับสองเรื่องราวซ่อนเร้นนะคะเรื่องแรกก็คือดาวพุธกับดาวพระเกตอยู่ในภพวินาศอีกเช่นกันนะดาวคู่นี้ส่งผลให้ชาวสิงห์นะคะเรามาระวังเรื่อง การติดต่อสื่อสารนะคะช่วงนี้มีอุปสรรคที่คาดไม่ถึงได้เหมือนกันบางทีพูดจาสั่งงานไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะประสานงานเชิงกลุ่มทีมมีปัญหาขลุกขลักได้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวเกี่ยวข้องกับเงินทองนะระวังรั่วไหลบางทีเป็นเรื่องของการถูกขัดผลประโยชน์นะคะรายจ่ายจุกจิกเยอะนะหรือบางอย่างที่เป็นเชิงบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ก็จะใช้เงินของชาวสิงห์มากหน่อยนะเนื่องจากดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนวินาศและมีดาวพระเกศกระตุ้นนะคะก็คือใช้เงินกับการแก้ไขปัญหาบางทีเป็นเรื่องราวด่วนๆที่ชาวสิงห์รับผิดชอบเกี่ยวข้องกับเรื่อง ลูกๆหลานๆรอบตัวนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะนะเนื่องจากดาวพระเกตกระตุ้นให้ชาวสิงห์นะคะ มักมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนรอบตัวบางทีเป็นเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองนะคะเรื่องของลูกค้านะคะหรือเรื่องของศัตรูคู่แข่งนะที่มันวิวัฒนาการเร็วนะก็ทำให้ชาวสิงห์ต้องคอยปรับตัวยืดหยุ่นนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเชิงแก้ไขปัญหาก็จะมีหลากหลายรูปแบบรวมไปถึงนะคะบางทีก็เป็นความหลงลืมนะคะเรื่องของการสับสนเชิงข้อมูลนะเนื่องจากชาวสิงห์ดาวพุธก็เกี่ยวข้องกับเรื่องปฏิภาณไหวพริบความจำนะช่วงนี้บางทีก็หลงหลงลืมลืมจำสับสนนะคะหรือเกิดการเข้าใจผิดกันได้ง่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องการประสานงานถือว่าเป็นช่วงที่ต้องใช้สติรอบคอบนะกับเรื่องข้อมูลรอบตัวนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นช่วงที่ ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนกำลังทางดวงดาวช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นมหาจักรนะมหาจักรนี่ก็คือเหนื่อยขึ้นนะโดยชาวสิงห์ก็จะเป็นทั้งดาวประจำตัวนะคะและก็ดาวอังคารเป็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของ ที่อยู่อาศัยครอบครัวต่างๆมีสภาวะเดินทางไกลมากขึ้นได้นะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องของตัวตนที่เกี่ยวข้องกับการลงไปหยิบจับทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้นนะบางทีหวังพึ่งคนอื่นก็ไม่ได้ดังใจนะคะเป็นช่วงที่ชาวสิงห์นะคะต้องลงไปหยิบจับทำเองนะกับเรื่องงานความก้าวหน้าเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามาเนื่องจากความเป็นมหาจักรก็คือกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะคะช่วงนี้หากมีปัญหาเรื่องใดในเชิงครึ่งเดือนหลังต้องลงไปทำเองนะถึงจะสามารถผ่านพ้นนะคะเป็นช่วงที่ดาวอังคารเข้าสู่ความเป็นมหาจักรในเรือนการเงินนะถือว่าเรื่องหาเงินก็จะต้องแอคทีฟมากขึ้นด้วยนะเนื่องด้วยภารกิจที่รอคอยนะคะเรื่องลูกหลานที่ต้องใช้เงินนะหรือช่วงนี้ชาวสิงห์เกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนเชิงการเงินที่ใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นนะคะนอกจากนี้บางท่านก็มีแนวโน้มใช้เงินไปกับเรื่องสินทรัพย์บ้านรถนะคะการเดินทางนะหรือแม้แต่เรื่องของการใช้บ้านใช้รถทำมากินที่เข้มข้นมากขึ้นนะคะชาวสิงห์นะคะช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องความมึนงงหลงลืมนะคะเรื่องของสุขภาพประเภทแพ้อากาศภูมิแพ้ต่างๆกำเริบได้นะใครที่เดินทางนะคะหรือเข้าออกสถานที่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะอันนี้ต้องดูแลตนเองให้มากขึ้นนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวสิงห์นะคะเรื่องราวในช่วงเดือนกรกฎาคมมีทั้งเรื่องเชิงบวกและเรื่องราวที่ชาวสิงห์รับฟังไว้เพื่อเตือนใจนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ